นี้จะถึงวันคอนเสิร์ตจริงแล้วเป็นไงตื่นเต้นไหม
อือหือ
ตื่นเต้นเปล่า
เอออีกอีกกี่ชั่วโมงนะฮะ เออเอ้ย
ไม่ถึงไม่ถึงชั่วโมง
ไม่ถึงชั่วโมงด้วยเหรอ ตื่นเต้นครับผมมันจะถึงเวลาแล้วที่ที่ที่เราจะมีแฟนมีตครับ
ใช่ ใช่ซ้อมมาตั้งสองเดือน
การฝึกซ้อมสองเดือนที่ยาวนานก็จะจบลงตรงนี้ฮะ ก็
เราจะเอาออกมาโชว์งัดออกมา
น่า เตรียมตัวได้เลยฮะบอกเลยเลยว่า สุดปังแน่นอน
จริงๆตื่นเต้นนะแต่เมื่อกี้พอเข้าไปไอ้รอบที่มีคนเข้ามาดูอ่ะ
อ่าฮะ
มันกลายเป็นแบบ
ช่วยช่วยเรา
happy happy แทน
happy แทนไม่เห็น happy เลยไม่
ใช่สนุกสน
happy เลุย
กไม่ happy เหรอ
เออตื่นตื่นเต้นตื่นเต้น <laughs> เออแต่สู้ครับนี่
อ่า
สู้อยู่แล้ว
เห็นเมื่อกี้บอกว่ามีได้แบบเจอแฟนแฟน
ครับผม
วี ไอ พี เป็นยังไงบ้างแฟนๆกรีดกราด
อ่า
น่ารักครับ
เต็มเต็มเหนียวไหมเต็มเหนียว
เต็มเหนียวเต็มเหนียวเขาแบบกรี๊ดดังมากดังไหม
ใช่ คิดถึงคิดถึงมากๆแล้วเขาก็กรี๊ดเขากรี๊ดดังมากคือแบบช่วยเราตลอดเวลา
ใช่ ใช่
ตอนนี้เราก็เลยแบบเริ่มเริ่มโล่งใจแล้วเพราะว่าถ้าอันไหนที่เราผิดพลาดเขาจะกรี๊ดช่วย
ใช่เริ่มโล่งแล้ว
ส่งให้เขาเอ้ยปุ๊บกรี๊ดหน่อยกรี๊ดหน่อยช่วยหน่อยเลยกบกบไป
<laughs> เออ
เหมือนตอนเมื่อกี้เราเรามีผ้านี่ที่เรา
มีมีมีครับไม่มีพลาดมาเออโอ้ผมปัดไม้พี่ไต่เองอะ
ไม่ไม่ชนกันเนาะ เออก็เลยได้เสียงกรี๊ดมาช่วย
อ่า
อ่าตื่นเต้น
กับแฟนๆ วี ไอ พี เมื่อกี้มีทำอะไรกันไปบ้างคะ
อืมบอกได้เลยเหรอฮะอืม
อ่า
เออเขาเห็นกันหมดแล้ว
เอ้ย
อ้าว <laughs> ก็เมื่อกี้แสดงโชว์แบบเมเล่
เมดเล่
เล็กๆน้อยๆไปให้ดูครับแล้วก็อืมเล็กๆน้อยๆเนาะ
เมดเล่ เล็กๆน้อยๆสองคำ ครับ จริงๆก็ ของจริงจะมันกว่านี้แน่ๆเพราะว่ามันจะมีเซอร์ไพรส์อีก
ใช่ ใช่ครับเยอะ
ในเพลงเมดเล่ก็จะมีเซอร์ไพรส์อีก
เยอะเลย
ใช่แต่ก็พอหอมปากหอมคอครับนี่
ไม่
part part ไหนที่ห้ามพลาดเลยหรือว่า part ไหนที่เราแบบว่ากดดันที่สุดหรืออะไรตั้งใจที่สุดเลย
โอ
อ๋อเอาของใครก่อน
้ อันนี้คิดคิดไม่ยากเลย
<laughs> เอาพี่ไหลก่อนนะไป
อ่ะ เป็น part โชว์เดี่ยวครับ
อ่า
ทำไมอะ
อืมทำไมอืมกันนะ
ทำไมทำไมถึงกดดันใน
เออ
part โชว์เดี่ยว
ก็เราเราโชว์อยู่คนเดียวฮะมันไม่มีใครช่วยเลย
โอ้
แต่เราก็มีแฟนๆคอยเป็นกำลังใจอยู่ข้างหน้านะ
เออ ถ้าถ้าแสดงจริงอาจจะยังไม่อาจจะไม่ตื่นเต้นแต่ที่เราซ้อมมาเราอยู่คนเดียวเลยไงฮะ
อ่า
เราเดี่ยวๆเลยก็ ตื่นเต้นมาก
นี่อยู่อยู่หลังเวทีคอยกำลังใจให้
ๆจริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่า
จริง
เดี๋ยวแอบมองนะว่าส่งแบบอะไรมาเปล่า
ได้ ได้
เออของโอของโออะ
โอ โอตื่นไม่กังวล โชว์เปิดครับ
เฮ้ยไม่เหมือนกัน
อ่าเพราะมันเปิดตัวไงมันต้องแบบมันต้องแบบเปิดมาแล้วแบบว้าว
จริงเหรอ เฮ้ย
เงี้ย เงี้ยต้องมันต้องแบบว้าว
อืม ว้าว
ว้าวอย่างเงี้ยใช่
จริงเหรอ แต่โชว์เปิดเราซ้อมมาเยอะมากแล้วนะ
อ่าเพราะฉะนั้นทุกคนตอนเห็นแล้วต้อง ว้าว
เฮ้ย อย่าลืมนะฮะทุกคนถ้าเพลงเปิดมาทุกคนต้อง ว้าวจ้าเอ
อย่างการแต่งตัววันเนี้ยเฮ้ยคือแบบ costume แน่นมากวันเนี้ยขนกันมาเยอะแค่ไหนคะชุดเชิ้ตในการ
โอ้ กี่ชุดอะ
เปลี่ยน โอ้โห
ขอยืมนิ้วหน่อยนะไม่ทันนะไม่หมด
เยอะ เอ้ยขนาดนั้นเลย
อือ ขนาดนั้นเลยอะ
เยอะเยอะครับมากเพราะว่าเราต้องแบบวิ่งเข้าไปเปลี่ยนเนาะแบบ quick change ครับ
ยากตรงนี้แหละเยอะเยอะแต่ไม่รู้จะเปลี่ยนทันหรือเปล่า
quick change ใช่
แต่ก็ รอดูได้เลยครับชุดสวยๆทั้งนั้น
ใช่
นี่ชุดนี้ก็
ช่วงนี้ก็สั่งสั่งเขาทำเนาะ
อลังการงานสร้าง เหมือนเขาบอกว่าเป็น ทีมนินจา
เหมือนไหมครับ
มันเหมือนเหมือนนินจาหน่อยๆนี่
เหมือนอยู่
อ่า เหมือนอยู่
อ่ะแล้วพูดในส่วนของแขกรับเชิญหน่อยวันนี้จัดเต็มแค่ไหนคะแขกรับเชิญที่เราขนมา
อ่าตอนแรกเราบอกไปแค่สี่คนเนาะก็คือพี่ซี
ครับ
แล้วก็พี่พีค
พี่พีค
พี่เอม
แล้วน้องเปเปอร์
ใช่แต่จริงๆแล้วอ่ะวันเนี้ย
โอ้โห
มีแก๊งดูมันดีแก๊งไม้แฟมแก๊งวันเดย์
น่ะ อืม
โอ้
บอกเลยว่าแน่นเอียดแน่นเอียดมาเดินพรมแดงด้วยนะครับก็
แน่น ใช่ใช่
ไปเจอกันได้นะฮะ สุดยอดก็คือคืออันนี้คือแขกที่ได้รับเชิญมาดูเราก็ปังขนาดนี้แขกบนเวทีก็ยิ่งปังเลยครับ
ใช่
อืม
คือแบบเห็นข้างหน้ามีแฟนๆเขาส่งของมาให้ด้วยเป็นยังไงบ้างแบบว่าคือแบบบางคนอาจจะตัวไม่มาแต่ก็คือส่งของมาให้เรา
อ่า มีมีเยอะไหมฮะไม่เห็นเลย
ก็
เยอะน่าเราไปเดินไปดูมายังเยอะ
โอ๊ยจะ
ยังยังไม่ได้ดูเลย
ได้ได้ดูแค่นี้หน่อย
นิดหน่อยใช่เมื่อวาน
เมื่อวานวันวันนี้อือหือ
มีเต็มเลย
เพียบเลยอะแต่คือตะเกียตะกี้เพิ่งได้
มีปะตื่นเต้นเนี่ยตื่นเต้นอันนี้มากเลย
เขาเรียกว่ากล่องของขวัญแบบ
อ่า ใช่
surprise box
เมื่อกี้
เป็นลูกโป่งลอยลอยได้
ใช่เปิดเข้ามาแล้วเขาเขียนว่าอะไรนะเขียนไว้เยอะเลยอะ
โอ้ เยอะเกินจำไม่หมด <laughs> Congratulations
อ่าอะไรประมาณ นั้น first meeting
first meeting ของเราแต่ประเด็นคือลูกโป่งมันลอยไปติดอยู่ข้างบนฮะไม่รู้เหมือนกันว่า
ตอน <laughs> ตอน
เวลาเรา เราแสดงจริงมันจะร่วงลงมาหรือเปล่า อันนี้ไม่ สองลูกเลย
รอดูครับรอดู
แต่ก็ขอบคุณแฟนคลับจริงๆฮะที่ที่ส่งของมาน่ารักมากๆเลย
ใช่ใช่
คิดถึงกันมากๆครับผม
น่ารักเหมือนเดิม
อืม คิดถึงอ่ะ
อืมอ่ะงั้นก็อีกไม่กี่นาทีก็จะถึงแล้วเนาะ
ใช่ครับ
อืมครับผมก็อีกไม่กี่อึดใจนะฮะก็จะได้รับชมพวกเรา โชว์แรกของพวกเราเขาเรียกว่า
ใช่
first fan meeting ของพวกเราเลย
ใช่โอว่าดีไต๋ก็โอเค
แต่ก็โอเคครับผม บอกได้เลยว่าพวกเราเตรียมตัวมาอย่างดี
ดีมากมาก
มากๆแล้วก็จะมีโชว์ต่างๆมากมายให้ทุกคนได้รับชมกัน
ใช่ครับ
ไหนลอง spoil spoil ได้ไหม
ก็โชว์เปิดไงรับรองว้าว
มีละครด้วยนี่เรา
ใช่มีละคร
spoil มีละคร
อุ้ย
จริงฮะเตรียมตัวเลยเตรียมตัวเลยนะฮะละคร
<laughs> เตรียมตัวเลย
ก็มีโชว์เดี่ยวของพวกเรา
ใช่แล้วมีโชว์เดี่ยวของพวกเราครับ
ใช่ แล้วก็เมดเล่ครับผมนี่
มีเฮดเล่
มีอีกมีเซอร์ไพรส์อีกแต่ว่าขออุบไปก่อน
มี อ่ะอุบไว้ก่อน
เจอกันวันงานเจอกันที่งานดีกว่าอืมวันนี้ <laughs> รับผมเจอกันครับ
อันนี้แหละ